Bubbles, bubble tails, bubble tails, bubble tails. Let's join bubble tails, bubble tails, bubble tails. La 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 la. Let's join bubble tails, bubble tails, bubble tails. Bubble tails.
เรื่องกระต่ายน้อยบอกรักพ่อ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง เขาอยากให้พ่อรู้ว่าเขารักพ่อมากแค่ไหน เขาก็เลยดึงหูพ่อลงมาฟังเขาพูด พ่อครับ พ่ออยากรู้ไหมครับว่าผมรักพ่อมากแค่ไหน อืม พ่อว่าพ่อเดาไม่ออกละมั้ง นี่ไงครับพ่อมากแค่นี้เลย เห็นไหมครับ แต่พ่อรักหนูมากกว่านะ ดูสิแค่นี้เลย แต่ผมรักพ่อสูงสุดแขนเลยนะคะ แบบนี้ โอ้โห แต่พ่อว่าของพ่อมากกว่านะ นี่ไงสูงแค่นี้แน่ แต่ผมรักพ่อมากเท่ากับที่ผมตีลังกาได้เลยนะครับ พ่อดูนะ นี่อย่างนี้เลย โอ้โห เก่งจริงๆเลยลูกพ่อ แต่พ่อทำให้ลูกตีลังกาได้สูงกว่าอีกนะ นี่เห็นไหม แต่ผมรักพ่อมากเท่ากับที่ผมกระโดดได้เลยนะครับ นี่พ่อดูก่อน ว้าว เก่งจริงๆลูกเรา แต่ความรักของพ่อน่ะ สูงเท่ากับพ่อกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้นี่เลยนะ โอ้โห พ่อสุดยอดไปเลย ความรักของผม ยาวจากถนนเนี่ย ไปถึงแม่น้ำนู่นเลยนะครับ แต่ของพ่อน่ะ จากแม่น้ำขึ้นไปบนภูเขาเชียวนะ ความรักของผมไกลไปจนถึงพระจันทร์นู่นเลยครับพ่อ โอ้ นี่เราบอกรักกันจนมืดค่ำเชียวเหรอ เจ้าคงจะง่วงแล้วล่ะสิ ผมง่วงแล้วล่ะครับ อืม อย่างนั้นก็นอนซะนะลูกนะ สรุปว่าเรารักกันมากทั้งสองคนนั่นแหละ Good night ครับพ่อ
ถ้าชอบ Bubble Tale อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย